สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย ผู้ชายที่ทิ้งลูกภรรยาไป เขาเคยคิดถึงลูกบ้างไหม ความรักของพ่อของแม่ที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นของผู้ชายปกติแล้วนั้น ที่มีจิตสำนึกของความเป็นพ่ออยู่ในระดับหนึ่ง แน่นอนว่าความรักลูก ความอยากที่จะปกป้องลูก อยากที่จะเลี้ยงดูเติบโตก็มีให้เห็นกันอยู่ทั่วไป ในขณะที่ผู้ชายบางคนที่รักตัวเองมากกว่าลูก สายโลหิตของตัวเองนั้น พอบางคนก็ทิ้งลูกที่เพิ่งเกิดไปอยู่กับคนใหม่ ไม่เคยถามถึง ไม่เคยโทรหา ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู บางรายก็ส่งเสียเป็นแค่เศษเงินเท่านั้น ความรักของเขานั้นที่มีต่อลูกก็คงไม่เหลืออยู่หรอก เพราะเขานั้นไม่ได้รัก ไม่ได้ผูกพัน ไม่เคยได้ใกล้ชิด ไม่ได้ดูแล นำไปสู่การลืมลูกและการลืมภรรยาอย่างสนิทใจ หากถามเขาว่าเขาเคยคิดถึงบ้างไหมนั้น มันก็อาจจะมีแวบๆเข้าไปในหัวของเขา หากเขาเป็นคนที่มีจิตสำนึกและความรับผิดชอบมากกว่า เขาก็คงไม่เลือกทำลายครอบครัวของตัวเองหรอก อย่าพยายามเรียกร้องหาความรับผิดชอบ หรือจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีกับคนประเภทนี้จะดีกว่า เพราะมันไม่ได้มีตั้งแต่ต้นแล้ว ต้นแบบที่ไม่ดี การไม่มีมันเลย มันก็น่าจะดีกว่า ปล่อยให้เขารอรับผลจากการกระทำของเขาไปเถิด เขาไปอยู่ที่ใดก็จะหาคนจริงใจด้วยไม่ได้ มีครอบครัวก็จะไม่มีความสุข ร้อนดังไฟ เป็นผู้ที่เดือดร้อนเรื่องเงินทอง และเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวตลอดเวลา เพราะด้วยความที่เป็นคนไม่รู้จักพอ ใจโลเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ บุคลิกหลายใจไม่มั่นคง ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคนรอบข้าง ชีวิตก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลา ในบั้นปลายก็คงไม่เหลือลูกหลานให้อุ้มชู คนที่มีอยู่ก็หวังเพียงผล เจ็บป่วยได้ง่ายๆ ด้วยโรคของเวร โรคของกรรม หาสาเหตุไม่ได้ ผลทุกอย่างนั้นล้วนเกิดจากการกระทำ อย่าได้โทษใคร หากคิดได้เร็วกับตัวกับใจได้เร็วก็ยิ่งดี แต่มันก็น่าเสียดายที่หลายคนรู้ว่าผิด แต่ก็ยังเลือกเดินทางผิดอยู่ สุดแท้แต่เวรกรรม ใครที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ ก็จงปล่อยวางใจ อโหสิกรรมให้เขาเสีย รีบทำให้ไว แล้วก็กลับมาทำมาหาเลี้ยงชีพเถอะ ชีวิตของเราเดินทางมาถึงบัดนี้ ใช่จะต้องพึ่งพาคนอื่นทุกเรื่องเสียเมื่อไหร่ เรื่องเลวร้ายที่ผ่านมา มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไป ขอฝากเอาไว้ให้ทุกท่านได้คิดนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ postsara.com คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแชร์ไว้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ